ใกล้ๆก็ไม้ใหญ่
อู้ทั้งหน้าทั้งหน้า
ใกล้ก็กระเดาอะ
ข้างนมน่ะ
เหยียบ โอ้ด้วยนะ
มา แดดแดดบ่ นี่มาแรงนะเย็นดี มีน้ำตกด้วย มีน้ำตกน้อยๆด้วย
เปิดไฟเลย
สวยๆนะ ลูก
ดีอยู่
อืม
ว้าว
อากาศดี อากาศดีไม่พอใจถ้ายามมื้อแลงจั่งซี้อากาศดีกว่านี้นะ มันโล่งดี
เบียร์ก็เจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
ถ้าไม่มาค่อยมานี่
เจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
เก้งมีไหมคะ
มีค่ะ
เก้งมีไหมครับ
ม
ฟางมีเก่งมี
ี
อาหารป่านะมีแต่เขาไม่ได้ลงไปในเมนูแค่นั้นแหละ มีฟางมีเก่งมีเม่นมีกระจง
เม่น
บ่แม่นต้องใช้แพมเพิร์ส มันต้องเป็นธรรมดา
เข้าใจจ๋าอยากไปหายายทำไม ก็ดิ้นไปดิ้นมา ฮะ ฮะ เป็นเป็น เป็นเข้าใจ เข้าใจมาทำอะไร <laughs> อายิ้มหวานหวานเข้าใจมาทำอะไรฮะ มันทำอะไรเนาะ
จักหน่อยก็สั่งไก่ทอดให้
มันทำอะไร ฮะ ใจ
ก็เย็นดีเด้อ
เย็นดีอยู่บรรยากาศ เลยว่ามามาหม้องมีต้นไม้นี่นะว่าคันหม้องจั่งซั้นมันสิแจ้งแจ้โพด <laughs> เห็นอยู่ในเพจเขานั่นเนาะก็คนนั่นหลายอยู่เดะ
ยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง
หรือวันหยุด
นั่นไงนั่งยิ้มอยู่นะ
ต้นกะเดา
มีน้ำตกด้วยนะพอใจ มีน้ำตกด้วยนะคะ มีน้ำตกด้วยนะคะ อืม อืม บรรยากาศดีสวยงาม ถ้าตอนเย็นนี่ยิ่งจะสวยกว่านี้ นี่ไง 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 ปิดเลย จ้า
อืมแซ่บอยู่บัด
เป็นยังไง
มันจะออกหวานอยู่
นี่ไง รสชาติ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
เดี๋ยวสิไปกินอยู่ สะพานอัน กินอยู่เทิงมัน อั่น เฮ็ดเป็นเรือนะ
อืม
อยู่ทาง อั่น สะพานนาเกลือ กินหมึก หมึกต้มน้ำดำคือจั่งแซ่บ
แซ่บคักติ
อืม
สมัยแต่กี้กินอิหยังก็แซ่บคัก
หิวข้าวเดะจั่งแซ่บ บ่หิวแนวกิน
แม่นแล้วแต่กี้มัน อั่น มันอึดเงินเนาะ ก็สิสั่งปลาไปกินเทื่อละเทื่อ
มันจะกินได้ยังไงล่ะลูก ไม่ใช่มาอย่างนี้พอ มันจั่งบ่ บ่เย็น แบบบ้าน
ให้อีหมู
ๆ แบบแปลกๆ
แบบบ้านบ้านเลย
เปรี้ยวจี๊ดเลย แทนที่ว่า เอ้า ไผสั่งตำบักถั่ว ลืมว่าสั่งตำเหลา เรื่อง อืม เบิดแล้วบ่บัด อืม พวกมันยังสามารถบัดนี้อันนี้ เปิดหน้าเปิดหลังอยู่